ก็ได้เวลาสวดมนต์ ประจำวันพระ แรม14แรม15ค่ำเดือน8ก่อนสวดมนต์ก็ฟังธรรมก่อน เรามาสวดมนต์ทุกวันนะ บางทีก็ควรจะรู้ เรื่องเกี่ยวกับการสวดมนต์เหมือนกัน มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็สิ่งที่ต้อง หรือว่าสิ่งที่ควร ตั้งจิตตั้งใจไว้อย่างไรในขณะสวดมนต์ การสวดมนต์เนี่ยเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่ง ในไตรสิกขาก็คือส่วนของสมาธิ ศีลสมาธิปัญญา เรามีศีลอยู่แล้วสำหรับพระ หรือผู้ปฏิบัติธรรมก็มีศีล8เมื่อเรามาสวดมนต์ก็เพิ่มในส่วนของสมาธิ นั้นจะให้การสวดมนต์เกิดผลก็คือต้องมีสมาธิ เบื้องต้นเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าให้ตั้งจิตให้มีเมตตา เมตตาก็คือเบาสบาย ทิ้ง ความวิตกกังวล ความพยาบาทต่างๆตั้งจิตให้มีเมตตา เมตตาเป็นพื้นฐานของสมาธิ เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยา เมตตาเป็นเครื่องนำไปสู่ เจโตสมบัติ เป็นเครื่องทำให้บริสุทธิ์ได้ จิตไม่มีเมตตาก็ทำสมาธิไม่ขึ้น การสวดมนต์คือการทำสมาธิก็ต้องมีจิตที่เมตตาก่อน ขั้นที่สองท่านบอกว่าต้อง สวดหรือว่าสาธยายธรรมด้วยความเคารพในพระธรรม ต้องตั้งจิตว่าสิ่งที่เรากำลังสาธยาย กำลังสวดมนต์นั้นเป็นของมีค่าเป็นของสูง ไม่ใช่ทำเล่นๆต้องให้ความเคารพ ผมก็ยังเห็นว่ามีบางท่านที่ยังไม่ให้ความเคารพเหมือนกัน เวลาสวดมนต์เนี่ยต้องพนมมือ แม้แต่การฟังพระปฏิโมกข์ก็เหมือนกันนั่นคือการฟังธรรม ต้องพนมมือทุกครั้ง หรือว่าเราไปฟังการสวดมนต์ในงานพิธีต่างๆนั่งก็ต้องพนมมือ เราไปงานไหนงานไหนก็พระเราสวดโยมก็นั่งพนมมือ แต่พระเราเองเนี่ยนั่งฟังปฏิโมกข์ไม่พนมมืออันนี้ต้องตำหนิเหมือนกัน พนมมือก็คือการให้ความเคารพพระธรรม ตั้งจิตสองอย่างมีเมตตา แล้วก็มีการเคารพพระธรรม สำคัญก็คือทำจิตให้เป็นสมาธิ ให้อยู่กับคำสวดมนต์ต่อเนื่องไป การสวดมนต์เนี่ย มีมาแล้วในสมัยพุทธกาล มีมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาล การสวดมนต์ของเราเนี่ยภาษาบาลีเรียกว่าสรพัญญะ สรพัญญะ พระเจ้าอนุญาตให้สาธยายธรรมเป็นทำนองได้เรียกว่าสรพัญญะ พระองค์ตรัสว่า อนุชานาติ ภิกขเวสระพัญญัง อนุชานาติภิกขเวสระพัญญัง ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตสรพัญญะ คำว่าสรพัญญะก็คือการนำพระธรรมที่พระเจ้าแสดง จำไว้มาเรียบเรียงใหม่เป็นภาษาที่ คล้ายๆกับร้อยกรอง นึกถึงการแต่งเพลงเพลงที่เขาใช้กันเนี่ย การแต่งเพลงก็ใช้ภาษาที่ประณีต งดงาม เรียบเรียงให้เกิดใจความที่ถูกต้อง ถ้าเป็นการอ่าน เฉยๆอย่างนี้เขาเรียกว่า ธรรมกถา หรืออย่างอาจารย์พูดอย่างนี้เรียกว่าธรรมกถา พระเทศน์เนี่ยเรียกว่าธรรมกถา ก็คือกล่าวพระธรรมไป ด้วยคำพูดปกติ แต่ถ้าเป็นสารพันยะต้องมีทำนอง ต้องมีการเรียบเรียงภาษาให้ดี ใช้คำที่ประณีตออกเสียงด้วยความประณีต ละเอียด ที่สำคัญต้องให้ชัดเจนถูกต้อง สม่ำเสมอ เสียงต้องสม่ำเสมอ ไม่ดังเกินไปไม่เบาเกินไป ออกเสียงให้สม่ำเสมอ ไม่ดังเกินไปไม่เบาเกินไป สารพันยะเนี่ยต้องมีทำนองด้วย ในบาลีเขาบอกว่ามีทั้งหมด32ทำนองที่เราสวดเนี่ยเป็นหนึ่งใน32เท่านั้น ถ้านับจากโบราณมาก็สูญหายไปบ้างทุกวันนี้ก็สวดทำนอง แต่มานิกายก็สวดแบบนี้ ของธรรมยุทธ์ใส่ทำนองน้อยหน่อยสวดเป็นประโยคตอนนี้ในประเทศไทยก็สวด สารพันยะอยู่สองอย่าง สำคัญก็คือ อย่า ใส่ทำนองหรือว่าเอื้อนเสียงให้ยาวเกินไป สารพันยะต่างจากเพลงทั่วไป เพลงการเอื้อนต่างๆเนี่ยอยู่ระหว่าง การพูดกับเพลงไม่ให้ยาวเกินไป พระสวด ทำนองเอื้อนยาวเกินไปผู้เจ้าปรับอาบัติมีโทษ อย่างผมเห็นว่าอย่างที่ใครเคยไปฟังเขาสวด มหาชาติอย่างเนี้ย ที่นี่ไม่เคยจัด ผมว่ามันยาวเกินเป็นเพลงเป็นอะไรไป ผิด ถ้าเอื้อนเสียงยาวเกินไปผิดเท่ากับเพลงเท่ากับพระร้องเพลงผิด ได้แค่สรพัญญะคือกลางๆเป็นคำที่ประณีตไพเราะ ภาษาสวยงาม แต่ไม่ถึงขนาดเป็นเพลง เรียกว่าสรพัญญะนี่คือการสวดมนต์ เป็นสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตได้ อนุชานาติภิกขเวสารพัญญัง ในครั้งหนึ่งเนี่ยมีภิกษุกลุ่มหนึ่ง เรียกว่าภิกษุฉัพพัคคี ภิกษุกลุ่มนี้เป็นสาวกกลุ่มแรกๆก่อนจะบวชเนี่ย ก็เป็น คนชอบเที่ยวเนี่ยพวกศิลปินชอบเที่ยวชอบ ต่างๆฉัพพัคคีพวกนี้ บวชเข้ามาแล้ววันหนึ่งก็ไปเที่ยวดูมหรสพบนเขาแห่งหนึ่งกรุงราชคฤห์ พระเนี่ยไปดูเขาเล่นละครเขาดูเขาร้องรำทำเพลงฟังเพลง ญาติโยมเห็นก็มาบอกพระพุทธเจ้าว่าพระ ลูกศิษย์ของพระสมณโคดมเป็นพระแล้วยังไปฟังเพลง ไปดูคอนเสิร์ตอีก พระเจ้าก็ตรัสห้ามพระภิกษุฉัพพัคคีเหล่านั้น ห้าม ฟังเพลง ห้ามฟัง ปรับอาบัติ พระรูปใดยังฟังเพลงอยู่เนี่ยให้รู้ว่าผิด อะไรว่าผิดก็รู้ว่าผิดแต่ดื้อ ฟังเพลงผิด ต่อมาภิกษุฉัพพัคคีนี่ ไม่ฟังเพลงละโดนปรับอาบัติไป ทีนี้มาสวดเป็นเพลงอีก ไม่ให้ฟังเพลงก็เอาธรรมะมาสวดเป็นเพลงอีก พระเจ้าทราบข่าวก็ ห้าม พระที่ออก สวดสาธยายธรรมเป็นเสียงยืดยาวลากเสียงยาว ปรับอาบัติผิดอีก ต่อมามีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อพระโสนกุติกันนะ บวช กับอุปัชฌาย์ ในชนบทห่างไกลห่างจากเมืองบวชได้2 พรรษาก็เข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้า โสนกุติกันนะในความจำดีเป็นพระใหม่2 พรรษา พอมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ถามเธอบวช ได้แค่2 พรรษา รู้ธรรมะอะไรบ้างเธอจงสาธยายให้เราฟัง พระพุทธเจ้าก็สอบความรู้พระโสนกุติกันนะ ปรากฏว่าโสนกุติกันนะเนี่ย สวดให้ฟังเลย สวดสรพัญญะเนี่ยแหละสาธยายธรรมเป็นทำนอง ยาวด้วยพระสูตรบทใหญ่บทหนึ่ง จำได้หมด แล้วก็ไม่พูดให้ฟังเฉยๆใส่ทำนองสรพัญญะไปด้วย พอพระโสนะ สาธยายทำเสร็จพระเจ้าตรัสสรรเสริญเลย ดีแล้ว สาธุถูกต้อง พระเจ้าก็ตรัสว่าเราอนุญาตสรพัญญะ พระเจ้าให้สวดแต่ว่าไม่ให้มี การออกเสียงยืดยาวเกินไป ทั้งหมดเนื้อหาในมนต์ก็คือ ธรรมะที่พระเจ้าแสดงนั่นแหละ มีสองอย่างให้จำไว้อันแรกเรียกว่าธรรมกถาเช่นพระเทศน์ อย่างอาจารย์พูดตอนนี้ก็เรียกว่า ธรรมกถา เรียกว่าธรรมกถา ถ้าสวดมนต์เรียกว่าสารพัญญะมีสองอย่างเนื้อความมันก็คือ ธรรมะนั่นแหละแต่ว่าเนื้อธรรมเนื้อความของสารพัญญะเนี่ยมันต้องแต่งขึ้น คนที่แต่งต้องมีความรู้ทางภาษามากเหมือนกับการแต่งกลอนที่มันต้องใช้สัมผัสต่างๆมีเสียงหนักเสียงเบา คนที่จะแต่งมนต์ได้ต้องระดับปริญญาธรรม9ประโยค หรือพวกมหายังแต่งไม่ได้เหมือนเราเรียนภาษาไทยใครจะแต่งกลอนได้ก็ต้อง เรียนสูง ก็ขอให้ตั้งใจเคารพพระธรรมสวดมนต์ด้วยความเคารพ ออกเสียงให้ประณีตให้มีความสม่ำเสมอ นั้นจะได้ประโยชน์ อ้าวเดี๋ยวสวดมนต์กันกราบพระ